อย่าเพิ่งไปมาฟังก่อนมันไม่เปิดไฟฟังก็ได้เอาไปใครนอนอยู่คนเดียว ไปเปิดไฟไปลุกไปเปิดไฟก่อน ไปเปิดไฟดีขึ้นนี่เนาะเล่าให้คนอื่นนะมึงแต่ตัวเองกลัวเดี๋ยวแบบเปิดไฟนอนทั้งคืนเลยทีนี้เออ ว่าไปเลยอยู่คนเดียวด้วยนะเออ หลอนนะเออบางทีก็หลอนนะอยู่คนเดียว <coughs> ตอนบวชเจอไหมคะแล้วถ้าเจอต้องทำยังไง อืม เจอแบบจังๆอ่ะไม่เจอแต่มันมีความรู้สึกได้แบบถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าผีอำ เขาเรียกว่าผีอำใช่ไหมคะแต่ว่าดิฉันคือตอนนั้นยังเป็นเณรอยู่อาจจะเล่าให้ฟังก็ได้อะ ตอนนั้นยังเป็นเณรอยู่แต่ว่าเป็นเณรแล้วก็มาเรียนอยู่ที่วัดสร้อยทองแล้วมีเรื่องเดียวที่แบบจำขึ้นใจเลยแล้วก็ไม่ได้เคยไม่เคยเจออะไรที่แบบลักษณะที่มันแบบคลับคล้ายคลับคาแบบนี้อีกเลย ก็คือตอนนั้นก็คือแบบยังเป็นเณรอยู่ แต่ว่ามาเรียนปริญญาแปดละปริญญาแปดปริญญาเก้าอยู่วัดสร้อยทองตอนนั้นอายุประมาณสิบเจ็ดสิบแปดละอีกสองปีมันก็จะจบแล้วไงไปเรียนเก้าจบแล้วก็จะบวชพระแล้วก็ ตอนนั้นก็ยังเที่ยวไปเที่ยวมาสุโขทัยเพราะว่าวัดเก่าอะอยู่สุโขทัยอยู่ทุ่งเสลี่ยมก็เวลามีงานก็ต้องกลับไปช่วยงานหลวงพ่อแล้วก็มันก็จะมีรถทัวร์ รถทัวร์นะคะจากทุ่งเสลี่ยมมาสมัยก่อนยังต้องนั่งรถทัวร์นะคะจากสุโขทัยมาหมอชิดใช้เวลานั่งรถประมาณแบบห้าชั่วโมง ใช้เวลานั่งรถประมาณห้าชั่วโมงนะคะขึ้นรถจากเอ่อทุ่งเสลี่ยมอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยประมาณสี่ทุ่มรอบสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งถ้าจำไม่ผิด ก็มาถึงหมอชิดประมาณตีสองตีสาม ตีสองตีสามก็ทุกครั้งก็ไปกลับแบบนี้แล้วก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรที่ทำให้รู้สึกแบบว่าขนลุกขนพองไม่เคยเจอแต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง จำไม่ได้ว่าเป็นงานอะไร <coughs> จำไม่ได้ว่าเป็นงานอะไรก็ ไปตอนปกติแล้วก็นั่งรถเพราะมันมีรถเที่ยวเดียวที่เราแบบอยากแบบกลับมาถึงกรุงเทพแล้วมันเช้าพอดีเราจำวัดตื่นเช้ามาเราจะได้ไปเรียนไปอะไรต่อแล้วก็นั่งรถของเราปกติ สี่ทุ่มครึ่งก็นั่งรถมารถมันก็มาลงที่ ขนส่งบขสเนี่ยหมอชิดนี่แหละ เราก็นั่งแท็กซี่กลับวัดสร้อยทอง ก็นั่งแท็กซี่แท็กซี่มาส่งตอนนั้นมันก็ส่งที่หน้าประตูวัด ตีสองเราก็รู้สึกว่ากรุงเทพมันไม่ได้น่ากลัวนะ <coughs> ครูโอ๊ตอย่าพูดค่ะกลัวอยู่ ตีสองเราก็ไม่รู้สึกว่ามันน่ากลัวอะไรเนาะเพราะว่ามันตีสองตีสามกรุงเทพมันก็แบบมีไฟนะไฟก็สว่างถนนถนนแต่ว่า เออ โอเค ถนนถนนมันก็แบบว่าสว่างมันก็ไม่ใช่ว่ามืดมากนะ เราก็เดินเข้าวัดเหมือนปกติทุกครั้งเราก็เดินเข้าวัดลากกระเป๋าตอนนั้นเป็นเณรมีกระเป๋าลากอยู่ลูกนึงก็ชอบมากก็ลากลากเดินขึ้นมาแล้วก็ มันมาเปลี่ยนถึงตรงทางสามแพร่ง ทางสามแพร่งตรงทางหน้าวัดอะเข้ามาในวัดแล้วมันจะมีทางสามแพร่งตอนนั้นมันยังไม่มีหน้าวัดมันยังไม่มีพระศรีวลีมันจะมีรูปปั้นแมวตาเพชร ของวัดสร้อยทอง มีรูปปั้นแมวตาเพชรเราก็งงว่าทำไมต้องปั้นแมวตาเพชรแต่ก่อนเราก็ไม่รู้ว่าทำไมแบบ ต้องปั้นแมวตาเพชรเพิ่งมารู้ตอนหลังเออแมวตาเพชรเป็นเป็นแมวดังวัดสร้อยทองแต่ก่อนใครไปวัดสร้อยทองเขาจะไปดูแมวตาเพชรกันก็ไป แล้วก็เริ่มเอะใจเพราะว่าปกติเข้าวัดอะหมาไม่หอน ทุกครั้งเพราะว่าเราเป็นเณรไงเราเป็นพระเป็นเณรหมามันจะหอนจะเห่าเราทำไมมันไม่หอนเพราะมันรู้จักเรา แต่ปรากฏว่าวันนั้นเดิน <coughs> ตั้งแต่เข้ามา ตั้งแต่ละเลี้ยวเลี้ยวซอยจะเข้ากุฏิจะเดินขึ้นกุฏิแล้วกุฏิมันเป็นตึกตึกอาคันตุกะมันจะเป็นตึกแบบสามชั้นสี่ชั้นมันต้องเดินขึ้นบันไดแล้วมันแบบ ไอ้ตรงทางเข้าวัดอะไม่มืดแต่พอจะไปขึ้นตึกเพื่อที่จะขึ้นไปหอพักที่เราแบบ แบบพักอยู่ หมามันหอนแปลกๆมันหอนมันหอนแบบจริงจังมากนะมันหอนแบบแบบ มันเห็นเราแล้วมันยังหอนเราก็งงเราไม่ได้มากับใครนะเราเดินคนเดียวแล้วปกติมันก็จำเราได้เราก็ดุมันเห่ามันมันก็ยังหอนตามเห่าตามหอนตามเราก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะก็คิดว่าไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าแต่ถามว่าเป็นคนกลัวไหมไม่เชื่อเรื่องผีนะแต่เป็นคนกลัวผีกลัวความมืดเพราะเป็นเด็กต่างจังหวัดโตมากับอะไรที่แบบถูกสอนนะแม่เขาจะชอบหลอกสมัยตอนเป็นเด็กอย่าออกไปนะระวังผีนะผีหลอก แล้วหมู่บ้านเราสมัยก่อนที่ฉันอยู่แบบ <coughs> บ้านที่ฉันอยู่ใกล้ป่าช้านะ แต่ป่าช้าร้างไปแล้ว ป่าช้าร้างไปแล้ว แต่อยู่ใกล้ป่าช้า สมัยก่อนเวลาคนเขาเผาศพเขาเผาเขาไม่ได้เผาที่วัดที่วัดมันไม่มีเมรุ ก็เผาข้างนอกเราอยู่ใกล้แล้วก็จะโตมากับอะไรแบบเนี้ยต้นยางสูงมากนู่นนี่นั่น <coughs> ก็ หมาหอนก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะก็ลากกระเป๋าขึ้นไปห้องนู่นนี่นั่น แต่รู้สึกเหมือนเดินอ่ะตอนนั้นไม่ได้ไม่ได้คิดไปเองรู้สึกเหมือนมันมีคนตามมันไม่ได้รู้สึกเองนะปกติไม่รู้สึกนะเป็นคนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ แต่วันนั้นเหมือนรู้สึกเหมือนมีคนตาสะกิดแล้วก็เดินตาม ขึ้นมา ไม่รู้เหมือนมันคิดไปเองนะมันคนแกล้งเราอ่ะมันคนดึงดึงชายจีวรเราอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกแบบหน่วงหน่วงข้างหลังแต่ว่าไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าเดินไม่กล้าไม่กล้าเดินนะไม่กล้าหันไปมอง <coughs> แต่หน่วงหน่วงจีจีจีวร <coughs> ข้างหลังก็เดิน ไปอ่ะโน่นนี่นั่นเก็บกระเป๋าปุ๊บ เก็บกระเป๋าปุ๊บก็นอนและดิฉันน่ะนอนห้องดิฉันน่ะ ปกติเขานอนเขาไม่ให้หันหัวออกหน้าประตูใช่ไหมแต่ดิฉันน่ะมันมันบังคับทิศทิศที่ทางนอนอ่ะมันบังคับดิฉันก็หันหัวนั่งเอาออกทางประตูแล้วก็แต่ว่าบนหัวนอนเนี่ยจะมีพระพุทธรูปดิฉันจะมีพระพุทธรูปที่เอามาตั้งแต่สมัยอยู่ใครเป็นพระไม้ก็หันหัวออกหน้าประตูก็นอน นอนไปได้สักพักหนึ่งเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นนะอันนี้ ในทางวิทยาศาสตร์เขาอาจจะมีคำอธิบายนะแต่ว่า นอนไปได้สักพักเหมือนกึ่งตื่นกึ่งหลับกึ่งตื่นเล่ายังขนลุกเลย เหมือนมีผู้ชายนั่งอยู่หน้าประตู ผู้ชาย นั่งอยู่หน้าประตูห้องรู้เลยว่าเป็นคนมานั่งนั่งแล้วจ้องมาที่เราอู้ที่ฉันพูดแล้วขนลุกเลยเห็นไหม จริงๆเรื่องนี้เรื่องเดียวเท่านั้นไอ้ตั้งแต่บวชมาเนี่ยมีเรื่องนี้เรื่องเดียวแหละ มันเหมือนเป็นผู้ชายหน้าตาน่ากลัวมากเลยนะหน้าตาน่ากลัวมากแบบสมซ้อมากเหมือนคนแบบไม่มีญาติอ่ะ มันผีไม่มีญาติอ่ะจริง ลุง สาธุบุญบาปนะลุงลุงน่าจะไปเกิดแล้วแหละลุงลุงหนูขอเล่าหน่อยเพราะว่าวันนั้นลุงมาหาหนูไง ลุงมาหาหนูว่าหนูจำเป็นต้องเล่านะลุงเลยแบบมานั่งอยู่ตรงหน้าประตูแล้วก็แบบ <coughs> มองมาที่เราแล้วก็ แล้วก็หัวเราะ นางก็หัวเราะ นางยิ้มแล้วก็เหมือนนางหัวเราะแล้วเราเหมือนพยายามแบบ กลัวมากตอนนั้นกลัวจนแบบขยับตัวเองไม่ได้เลยนะ ขยับตัวไม่ได้เลย ขยับมันเหมือนมันขยับอ่ะ มีครั้งเดียวของชีวิตนะที่รู้สึกเหมือนโดนผีอำก็คือวันนั้นเลยขยับตัวไม่ได้เลยเจ๊ ใช่ขยับไม่ได้เลยเราจะพยายามจะขยับมันไม่ขยับไม่ได้เลยจะทำอะไรจะลุกแบบแบบสวดมนต์เราเป็นเณรเราเป็นพระเป็นเณรเราก็จะแบบสวดมนต์ ไม่ได้เลยเจ๊ ไม่มีใครอยู่หลังม่านเจ๊เจ๊อย่าเจ๊เจ๊อย่าวีนเจ๊ <coughs> ก็พยายามจะพนมมือพนมมือก็ไม่ได้เลยจนแบบ จนแบบโอ้โหแบบมือมันเกร็งไปหมดเลยนะเกร็งเท้าเกร็งเลยเหงื่อแตกเหงื่อแตกเลยนะเหงื่อแตกแบบปุ๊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 บจนแบบมันก็แบบเราก็แบบฮึดฮึดใจปุ๊บ นึกถึงบทสวดอยู่ข้างในเลยโอ้โหแผ่เมตตาเราเรียนมาเรียนแบบเรียนก้าวมาเลยกรณียเมตตสูตรเลย เพราะว่าเราเคยเรียนธรรมบทนะพระเจ้าสอนกรณียเมตตสูตรให้ในสมัยพุทธกาลนะพระไปอยู่ต่างที่ต่างทางโดนเทวดาหลอก เพราะว่ามันจะมีเทวดาจำพวกหนึ่งที่เรียกว่าลุกขเทวดาพวกลุกขเทวดาเนี่ยเขาจะอยู่ตาม ตาม ตามต้นไม้แต่ที่ดิฉันเจอไม่น่าใช่เทวดา น่าจะเป็นสัมภเวสี จริงน่าจะเป็นพวกวิญญาณที่เขา ไร้ญาติอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเราอาจจะไปเผลอเรียกเราอาจจะเรียกหมาหรือแต่ดิฉันจำไม่เหตุการณ์วันนั้นไม่ได้อาจจะไปเผลอเรียกหมาทักหมามามาสิมาด้วยสิหรือคนลุกอีกแล้ว มามาตามมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหมามันแบบมันเห็นเราเข้าวัดเนาะเราเคยให้ข้าวมันก็จะตามเรามา <coughs> เราอาจจะไปเผลอเรียกเผลออะไร มาสิอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ ตามเรามาเขาอาจจะตามเรามาเพราะว่าเขานึกว่าเราอะเรียกเขา จริง เขาอาจเขาอาจจะนึกว่าลุงเขาอาจจะนึกว่าฉันน่ะเรียกเขา เอ็นดูเขาจริงๆฉันไม่ได้เรียกลุง หนูคุยกับหมาลุง หนูคุยกับหมา หนู หนูให้ให้หมา มัน มันมาส่ง แล้วลุงลุงก็ตามแล้วก็แบบเนี่ยพอแบบสวดมนต์พอเริ่มสวดกรณียไม่ไม่จะสวดว่าเริ่มขยับได้ปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกลัว กลัวก็เลยแบบปุ๊บแบบใจกล้าปุ๊บเปิดไฟ นอนจำวัดเปิดไฟทั้งคืนเลยวันนั้น แค่ครั้งนั้นครั้งเดียวนะ จริงแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวแล้วไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย ไม่เคยเจออะไรแต่วันนั้นน่ากลัวมากกลัวจริงๆถ้าไม่เจอกับตัวเองก็ไม่สามารถอธิบายได้แต่ถามว่าเชื่อผีไหมไม่ได้เชื่อนะแต่ว่านั่นแหละ ครั้งนั้นครั้งเดียวเลยที่เจอแล้วแบบรู้สึกว่าโอ้โหมันแบบ มันแบบ น่ากลัวมากจริงๆคือแบบมันเห็นเลยนะมันเห็นเป็นรูปเป็นร่างคนในความมืดอ่ะมันเห็นเลยมันเห็นเป็นเงาคนนั่งแบบ คือเขาตั้งใจจะมาหลอกเราแหละนั่งอยู่หน้าประตูอ่ะ แล้วหัวเราก็หันไปหน้าประตูเราจะหันไปมองเงี้ยมันหันไม่ได้แล้วอะแต่รู้ว่ามีคนหัวเราะอยู่หน้าประตู จริง นี่แหละน่ากลัวเธอ อย่าเจอนะโอ้ไม่ไม่เล่าเรื่องนี้แล้วกลัว จริง แต่ว่าฉันคุยกับหมา เธอแต่ว่าฉันคุยกับหมาฉันเรียกหมาลุงลุงก็แบบลุงไม่ได้ลุงหนูลุงอาจจะอยู่ตรงนั้นหรือลุงไม่รู้จะไปที่ไหนหนูไม่รู้แต่ลุงไม่ควรตามหนูมาหนูเรียกหมาลุง เออนะคะลุงเข้าใจผิดนะหนูไม่เคยบอกหนูหนูไม่เคยพูดที่ไหนนะลุงหนูขออนุญาตพูดถึงลุงหน่อยนึงอืมนั่นแหละว้าย โอ้ยขอโทษค่ะ ขอโทษหลอน อุ้ยขนลุกขนลุกขึ้นหัวขึ้นอุ้ยตายแล้วขนลุกเฮีย ขนลุก อุ้ยเราเองขนลุกเองอะเธอเราไว้หมด ไม่เสียงรถเสียงรถเสียงรถมันเบิ้ลจากถนน โอ้ยเธอ คนคนขนลุก ไม่มีไม่มีค่ะไม่ต้อนรับ ไม่ต้อนรับนะคะถ้ามาก็แจ้งนิติเลยนะจ๊ะเออ เออก็ลองดูได้ ก็ลองดูได้นะจ๊ะถ้ามาก็คือแจ้งนิติจะเอาดีมาดีเออ กูแจ้งนิติเอาดีมาดี มึงขึ้นมาไม่ได้ค่ะมึงไม่มีคีย์การ์ดมึงเป็นลูกบ้านเหรอมึงอยู่ชั้นไหนมึงไปห้องมึงค่ะ ห้องใครห้องมันค่ะมีปัญหาเยอะกูแจ้งนิติค่ะมึง จบเคลียร์กับนิติเลยจ้ะ เออเธอ ลุกไปปิดไฟค่ะแล้วมานั่งเล่าต่อพอไม่ไปไม่ปิดไฟแล้วพอพอเล่าเรื่องอื่นกลัว อืม